อีหาไฟท้องเท่า อีแม่ยกปึกกะเหลือน
อ้าว
จังไหนจังมาหาปูศาสตร์นั่งหนาหันก่อนหมูจังสีละ
ลูกเด้อซุ่มนอนถือด่าได้ดี
จังไหนจังเป็นตาสั้นแม่ตุน
ไปล่ะอีไผจัง
อีไปอีหานี่ล่ะ
แหมหาหมูกับหมองหมูมึงเอ้ย
มันบ่เฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายเฮ็ดผัวมันจะแตกที่มันเฝ้ามาแต่เวียนแมวอย่างเด็กว่า มักลูกเวฟกับอันเต้าลีโอ
นี่
มือวานนี่มือซ้อมใหญ่หัน
เออ
กูมาลอยดมแก้มจี๊ดว่าฉันอีหามึง
เอ้ยเป็นตะเกียบให้กูอยู่ที่สูงมีแขวเมีย
เกลียดเป็นฟืนเป็นไฟ
อี
มือนี่กูก็เลยไปเบิ่งอยู่หลังเวทีไปนั่งเป่าเต้นเขาฮอดแต่บ่ออกจากเต้นอีหามึง
อีนี่
อีไฟนี่แหละ
นั่น
จะแม่นกูสั่งมันคักสันตุนกูสิเว้าหนึ่งสู่มึงฟังกูสั่งมันคักอีเปียกไปนี่สั่งลงเดียดลงอย่างสั่งลงตับลงปอดสั่งสอดฮอดใส่ฮอดพุ่งกูอีหาสั่งฮอดเงาสักกะลาดหน้ามือมันบุญอีไป ประเภทสั่งคนกูสั่งฮอดผีตายแหกอยู่หน้ามันบุญ
ผีมาหลูเรียงกันเลยสั่ง
ประเภทสั่งคนนี่เด้อกูสิเว้าสู่มึงฟัง
เออ
ย่างสากหน้ากูก็บ่อยากย่างสากสิเว้าสู่ฟังเอาแล้วมาแต่ทางครับโทษกูสิอีห่านี่ก็ได้เฮียนผู้ใดนี่เฮียนนกพงศกรเฮียนซ่านบ่มีอยู่ที่มาโสลมโสตายน้ำมันน้ำคักแน่เถอะ
ที่ดี
ฮะ
เอ้าแล้วมึงลงไปหาพ่อมึงอย่างไรบ้าง
กูบ่อยากย่างสากหน้าอีไฟ
อ้าวกะสิซักปวดซักเหลียปวดวะ
นั่นกินผู้เดียวเด้อเราอะไรแล้วให้หมูกินน้ำเด้อตุ่มเนี่ย
เออสมองเหียความ
ขอโทษค่ะนั่นเห็นว่าเว้ยปีหน้าให้กูลงมาอีกแน่เด้อกันเป็นผู้หากันขอบคุณค่ะ
เอ้าเอ้า
เอ้า
เอ้า
จับรถค่ะ
เอ้า
ฮะ
เอ้าเอ้าให้กูลงน้ำเนี่ย
มึงอยู่หันละฮะไม่ไงเจ้าดูซื่อๆหูแปลกอย่าก้าวเว้าขอสิขึ้นแห้งบ่ท่านหัวหน้าจะปล่อยหนูแม่มาแม่มาอยู่กูขึ้นทำแม่กูจะขึ้นจังได๋บัดโอ้ยเนาะแม่จะแม่นบ่มีน้ำใจนักกีฬาครับ
เออบ่ฮู้จักความคัก
เอามันขึ้นมา
อะไร
เหตุการณ์ครั้งนี้กูโทษนกพงศกรกับคอนวอยกันแล้วกันล่ะ
โทษมาจากไหน
มันเห็ดเวทีให้กูเดิน
ครับ
นางแม่ได้ระดับสายตา
โอ้ยอีหาสีกเสี้ยนปอดเลยเนาะ
อย่างนั้น
ว่าบอกว่าสั่งเขาสั่งเขาว่าอยากนั่งใกล้เขาเละไปไกลไปเลยเขาว่ามาปูสัตว์ใกล้เขาคือเก่าจริงๆสั่งสั่งอีไปจริง
เอามันอยู่ในระดับสายตา
มึงมันใจจริงว่าจะนั่งมองนี่
มองนี่อยู่ในระดับสายตา
เอายี่ดีมันมา
เอาอีหลีอยู่ในระดับสายตา
ขอโทษด้วยค่ะ
อ้าวอีแห้งแหบใส่มึงเอ้ยข้ามียางบักกวงบ่แพ้ก็มาถกขาขวมหัวกูหีเหลี่ยมมากปะนึงบัดนี้ อันอีเป็ดมันมีกบพ่อฟังท่านั้นมองนางกวงขวงอื่นว่าอยากมาสันสาดใส่กูไงทวนบัดนึง คือว่าไปปูหมองอื่นสาดคือมาปูหมองนี่คนนางอยู่นี่บ่มื่นตาเบิ่งตีบ่เห็นตี
อันขอโทษเด้อค่ะ มื่นตาอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่คิดว่าคนค่ะนึกว่าหมาเฒ่านั่งเฝ้าศาสตร์ค่ะ
พี่น้องกระเทยอำเภอกูเกี่ยวนี่น่ารักมากๆเลยนะคะมิตรผู้เบามวลๆค่ะปัดอีเป็ดนี่มันจะมาเบาปากหมาสร้างเมมันแท้
เฮ้ย มึงหุบปากเด้อขึ้นชื่อว่ากระเทยนี่มันปล่อยคนเก่งเบิดสุคนนั่นล่ะ
เออ
มึงเห็นอีต้นหลิวบ่
อ้าว
ยังมันเมามากมันปล่อยคนผู้ใดสิปล่อยท่านอยู่หันไม่งั้นต้นหอมต้อผู้หนึ่ง
เออ
ด่าลงตับลงปอดมาสั่นกูกับปล่อยมันบ่ทันอีกอีหนึ่งเด้อ
ผู้ใดอีก
อีนักร้องตาตากระมนโพเพงดาคนขาดอีหัน กินเราสังเกตที่ปอด
เอาก็ได้ยินว่ามีเมียเป็นบ่อไส้
ฮะ อีห่าเอาความจริงมาบอกอย่างอีเป็ด
ไม่อย่างละ
คือได้